ผักบุ้งไฟแดงมาแล้วครับโอ้โห โอ้หอมกระทะสุดๆโอ้โหมา
กันนะครับ
ลงจาน ไข่ขยี้นะฮะอันนี้เอา โอ้โหเปียปะเปียปะสด โอ้โห ดูสีดิ เฮ้ยไม่ง่ายนะฮะเมนูนี้ อ้าวตอกไข่ลงไปนะฮะโอ้ มา แหนมลงแหนมลง โอ้โหเมนูนี้ เมียผมโคตรชอบอ่ะ โอ้ยลงจานแล้ว โคตรน่ากินนะมา แขนงหมูกรอบไฟแดงมาแล้วครับโอ้โหจริงๆเป็นแขนงหมูกรอบไฟลุกนะ ลุกโคตรน่ากินเลย
อื้อหือเต็มฝามาอีกแล้ว
เม้งปูดองทองหล่อนะฮะสาขานี้ คือโอ้โห พริกนี่แบบ
พริกเยอะไปไหมอ่ะ
เยอะมากดูดูนี่นี่ไข่อยู่นี่นะฮะกับพริก
อือหื
ร้านนี้
อ
ไว้ใจเรื่องปูดองครับ ลุยฮะ อืม
ยังไงคะฉ่ำ
โอ้
ตอนนี้ฉ่ำอยู่คนเดียวเลย
จิ้มเดียวโคตรแซ่บเลย อร่อยมากดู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 ด
ทุกอูนูคือสีส้ม
ใช่ โอ้โห
ฉันขอน้ำจิ้มมาเผื่อคุณนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอสักครู่
เออเราโปะไว้อย่างนี้ก่อน มาอย่างนี้ได้แล้วรู้เรื่องดูดิฉาบบนไว้ ลุยฮะ อือ สมมติร้านนี้เนี่ยเป็นถ้าเราชอบเลยเปรี้ยวนัวอร่อยสุด
ไม่ติดหวาน
อือ อือ
มาที่ผักนะคะ อันนี้คือ
ขนงกะหล่ำไฟลุกนะฮะอันนี้
อืมที่เราเห็นไฟลุกเมื่อกี้
นี่ ใช่ นี่ขนงกะหล่ำไฟลุก โอ้โห
น้ำกรอบ
มา อื
และควัน
อ
หอมจางๆและควัน
ลุยครับ อืม
นั่นแน่
อร่อยมาก
บอกรักเมียเป็นระยะ
อืม
เวลากินอาหารอร่อยจะบอกรักเมียเพราะว่าอะไรโอ้
อืม
นี่เธอใส่กับอะไรก่อน
นี่ฮะ วางข้าวครับ
โอ้โห
อือ
จะใส่พริกช่ำ
โคตรอร่อยเลยครับ
ซ้ำเหรอคะ
อือ ขนมกะหล่ำหมูกรอบโหดมากที่รัก
เป็นสิ่งที่วันนี้อยากจะกินแต่วันนี้ยังไม่ได้กิน
อืม โถวางบนข้าวมีพริกแบบนี้ที่รักดูดิ เราฟาร์มพริกไปเรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชะลอไว้ก่อนนะฮะพริกลงข้างบนหน่อยนึงให้เห็นงี้อืมมาลุยครับ โอ้
ร้อน
อร่อยมาก พริกโคตรดี
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
อืม
สองจานนี้ต่างกันยังไงสิ
ไข่ขยี้ อันนี้ปูก้อนไข่ข้น
อ่า
อืม เวลากินนะฮะ
แต่บอกว่าแก้เผ็ด
แก้เผ็ด
อ่ะเหลืองแดงนะคนนี้
เออเหลืองแดงเหลืองแดงผมมีเขียวหน่อยๆด้วยเป็นสัญญาณไฟหรือเปล่า โอ้โหลุยครับ อือ ไข่มันนัวมากเลยที่เราเอ้ยโคตรนัว อือหือ
เออพริกหมดถ้วยแล้วค่ะ
พริกจะหมดถ้วยแล้ว มาไข่มาที่ไข่ขยี้เป็นเมนูที่แบบเกินต้านมากเลยนะฮะ อือหือดูดูดู
อืมดูนุ่มอ่ะ
มันนุ่มมันนัวมากทำไม่ง่ายนะลุยฮะอืมอื้อหือ
อืมเสียงสูงเลยนะคะก่อน
อร่อยมาก
และมาร้านนี้ต้องกินหมูกรอบนะ
อืมกะเพราหมูกรอบหมูกรอบเขาแห้งๆเลยอ่ะอย่างดีนี่วางไว้กับข้าวตรงนี้พริกลงอือหือดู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 พริกแน่นๆพริกแน่นๆมาลุยครับ
ตอนนี้ทุกคนจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนะ
อืม อืมอือเนี่ยอันนี้พอดีชอบมาก
อันนี้ว่าอันนี้ไม่ได้อยากกิน
ใช่
เป็นแหนมกระเทียมโทน
แหนมผัด เออแหนมเนืองทองผัดผัดใส่ไข่นะฮะอย่างนี้
นี่กระเทียมโทนลูกกลมๆ
อือหื อดู
โอ้โห
บอกว่าตอนผัดนี่แบบน่ากินมากอ่ะลุยครับอืม
เลิศไหม
อร่อยโอ้
ฉันบอกแล้วต้องสั่งสิ่งนี้
ที่รัก มันมีหลากหลายรสชาติอยู่ในลิ้นเลยอ่ะทั้งแหนมทั้งกระเทียมโทน
ต้องกินไปพร้อมๆกันด้วยกระเทียมไปด้วย
เออใช่มาสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มครับเปิดตู้เย็นครับหาแหนมหาไข่ผัดกันมาลุยฮะอืมบ้าบอเออบุ้งไฟแดงเมื่อกี้
อันนี้ก็ไฟลุกเหมือนกันใช่ไหม
อืมหืมท่วมมากเลยเมื่อกี้เฮ้ยโคตรได้เลยอ่ะอร่อยเวอร์วังลุยครับ
ใครไม่โดนคลิปนี้ตกนะคะถือว่าคุณเป็นคนใจแข็งมาก
อืม
ใครใจแข็งบ้างคอมเมนต์มา
ใจบางมากก็อร่อยแล้วนี่ครับ
อันนี้คืออะไรโอ้ยของโปรดเลยใช่ไหมฉันเหรอ
ใช่ ใช่แกงจืดหมูสับบ๊วยเค็ม
มันเป็นที่ต้องเก็บบ๊วยไม่ใช่เหรอ
อืมเออเกี่ยมบ๊วยอ่ะ
เออ
โอ้โหเม้งปูดองเอกมัยตำได้ร้านนี้
ทองหล่อค่ะ
เออเม้งปูดองทองหล่อนะมาตำได้สุดยอดมากครับโคตรเฉียบเลยอร่อยจริงๆอืม
วันดีไม่อยากให้พลาดนะคะรายละเอียดอยู่ที่แคปชั่นจ้ะ
อืม
กินข้าวกับพริกแล้วหนึ่งสอง
อืมอืมอร่อยมาก